โอ้ยวางแผนพัฒนาและเล่าเรื่องตำนานเก่าให้สดใหม่ได้ขนาดนี้มันต้องเป็นอะไรที่ทำให้หัวใจเต้นแรงแน่ๆเพราะนี่คือสิ่งที่คุณนนทรีย์หรือตี๋ใหญ่ของวงการทำหนังไทยทำได้อย่างยอดเยี่ยมแต่เดี๋ยวก่อนอย่าหวังว่าจะเป็นเพียงการเล่าเรื่องแบบเดิมๆเพราะสิ่งที่คุณนนทรีย์นำเสนอในซีรีส์บน Netflix ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การนำตำนานแม่นาคพระโขนงที่เคยถูกขุดขึ้นมาสรรสร้างใหม่เป็นนางนาคเท่านั้นแต่ยังรวมถึงตำนานอดีตโจรที่ชื่อกระฉ่อนด้วยและนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจมากขึ้นคุณนนทรีย์ไม่ได้หยุดแค่ การแปลงโฉมเรื่องราวเก่าให้ดูแปลกตาและน่าจดจำแต่ยังเพิ่มเติมองค์ประกอบเพื่อให้แตกต่างออกไปเช่นการนำฤกษ์ดาวโจรเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องซึ่งในตอนแรกหลายคนอาจเข้าใจผิดคิดว่าฤกษ์ดาวโจรหมายถึงดวงชะตาที่กำหนดให้ตี๋ใหญ่ต้องกลายเป็นโจรตัวยงในยุคสมัยนั้นเป็นอาชญากรรมหมายเลขหนึ่งที่กรมตำรวจในสมัยก่อนต้องเฝ้าระวัง แต่พอได้ชมซีรีส์ที่กำลังฉายร้อนๆบน Netflix ก็เลยกระจ่างชัดขึ้นมาเลยว่าฤกษ์ดาวโจรที่แท้จริงแล้วคือชื่อของเพื่อนสองคนของตี๋ใหญ่ฤกษ์และดาวที่เป็นโจรด้วยกัน และนี่คือจุดที่ทำให้เรื่องราวต่างออกไปจากเวอร์ชันละครเดิมๆที่ไม่ได้มีตัวละครสองคนนี้อยู่ในแบบเด่นชัดบทบาทหลักของเรื่องจึงหมุนรอบตี๋ใหญ่เพียงคนเดียวเป็นพระเอกที่เท่และโดดเด่นเหมือนเป็นฮีโร่เอกพจน์ที่มีลูกสมุนเป็นแค่องค์ประกอบเสริมเท่านั้น แต่เมื่อมีฤกษ์และดาวเข้ามาใหม่บทของตี๋ใหญ่ก็ดูซี้ซ้อและไม่โดดเด่นเท่าที่เคยบางคนอาจถึงกะ ฮับคิดว่าพระเอกแท้จริงคือฤกษ์ส่วนตี๋ใหญ่กลับกลายเป็นแค่พระรองที่ตามหลังจุดนี้ย้ำได้คำพูดของหลวงพ่อที่บอกตี๋ใหญ่ตรงๆว่าความแคล้วคลาดของนายไม่ได้มาจากดวงแข็งหรือตะกรุดคาถาหรือพระเครื่องแต่มาจากเพื่อนของนายจะอยู่หรือตายก็อยู่ที่เพื่อนของนายนี่คงเป็นเจตนาของผู้กำกับอย่างคุณนนทรีย์ที่อยากเล่าเรื่องตี๋ใหญ่ในมุมของมิตรภาพแท้จริงและคำว่าเพื่อนที่มีความหมายลึกซึ้ง อย่างไรก็ตามคุณนนทรีย์ไม่ได้ลืมความดราม่าตลับของการวางแผนปล้นและฆ่าของตี๋ใหญ่รวมถึงการถูกตำรวจไล่ล่าด้วยฉากแอ็กชั่นที่ยิงกันสนั่นหวั่นไหวทำให้เรื่องยังคงตื่นเต้นและไม่น่าเบื่อเลยถามว่าชอบเวอร์ชันนี้ไหม คำตอบแบบสุภาพต่อผู้กำกับก็คือชอบครับดูแล้วไม่รู้สึกอึดอัดหรือน่าเบื่อแม้แต่น้อยและอย่างน้อยเมื่อคุณนนทรีย์ตัดสินใจให้ฤกษ์เข้ามามีบทบาทสำคัญนักแสดงที่รับบทฤกษ์ก็เล่นได้อย่างสุดพลังทั้งการต่อสู้บู๊ลุ้นรักโรแมนติกและความเศร้าโศกดูแล้วเพลินตาและแทบจะครอบงำตี๋ใหญ่ไปเลยถ้ายังไม่ได้ดู ลองเปิดดูสิไม่เสียเวลาเปล่าเพราะคุณนนทรีย์ยังคงเป็นคุณนนทรีย์ผู้กำกับที่ทำอะไรแล้วมั่นใจได้ว่าคุณภาพสูงประมาณว่าถ้าเรื่องสมุนไพรไว้ใจหมอเสงได้เรื่องหนังก็ไว้ใจคุณนนทรีย์ได้แบบสุกเอาเผากินไม่ผิด ส่วนใครจะชอบน้อยหรือชอบมากก็ขึ้นกับรสนิยมส่วนตัวนะ เอาแต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มเปลี่ยนทิศทางและนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามไปเพราะพอพูดถึงคุณนนทรีย์ก็อดไม่ได้ที่จะพูดถึงความเห็นของคุณเดีย ขัตติยาสวัสดิผลสสเพื่อไทยที่โพสต์ข้อความที่สร้างความตกตะลึงไม่น้อยไม่น่าเชื่อว่าคณะรัฐมนตรีที่ประกาศตัวเองว่าเชี่ยวชาญระดับมืออาชีพจะขาดเดียงสาเรื่องการเมืองระหว่างประเทศจนไม่เข้าใจว่าสหรัฐย่อมต้องตอบสนองต่อสัญญาณทางการเมืองจากคำพูดที่ไร้ความรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรีไทยเองการสื่อสารที่ผิดจังหวะเพียงครั้งเดียวอาจทำให้สถานการณ์เลวร้าย ลงทันทีในโลกที่เศรษฐกิจเชื่อมโยงทุกมิติความมั่นคงของชาติไม่ได้มีแค่เรื่องอธิปไตยแต่รวมถึงเสถียรภาพทางเศรษฐกิจการส่งออกและความเชื่อมั่นจากคู่ค้าระดับโลกด้วยสหรัฐเป็นคู่ค้าสำคัญของไทยมานานคำพูดหรือท่าทีที่ไม่รอบคอบของผู้นำประเทศจึงส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่เสถียรภาพเศรษฐกิจทั้งระบบตั้งแต่นักแรงงานผู้ประกอบการขนาดเล็กไปจนถึงอุตสาหกรรมใหญ่โตพูดแล้วทำเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าทำออกมาแย่กว่าที่พูดหรือพูดแล้วทำให้สถานการณ์เลวลงก็อาจดีกว่าที่จะอยู่เฉยๆและเป็นแค่พรรคร่วมรัฐบาลเพื่อประโยชน์ของบ้านเอ มึงและหากรัฐบาลนี้ไม่สามารถปกป้องผลประโยชน์ชาติในทุกด้านตามที่ประกาศก็ถึงเวลาเราต้องพิจารณาอย่างจริงจังว่าท่านนายกรัฐมนตรียังเหมาะสมกับตำแหน่งหรือไม่ ว่าช่างกล้าที่จะท้าทายวุฒิภาวะผู้นำของผู้อื่นแบบนี้แต่ภาวะผู้นำของพวกตัวเองล่ะถ้ามีเพียงเสี้ยวเดียวก็คงไม่มีคลิปเสียงที่ทำให้นายกตกเก้าอี้หรอกมั้งนี่คือจุดที่ความเห็นแตกต่างอาจเกิดขึ้นเพราะบางคนอาจเห็นด้วยว่าผู้นำต้องรอบคอบและรับผิดชอบแต่คนอื่นอาจมองว่าการวิจารณ์แบบนี้เป็นเพียงการเมืองปกติหรือแม้แต่การโจมตีที่ไม่เป็นธรรมแต่ที่น่าสนใจคือมันเปิดโอกาสให้เราได้คิดต่อว่าในยุคที่เศรษฐกิจโลกเชื่อมโยงกันขนาดนี้การพูดผิดคำเดียวอาจส่งผลกระทบจริงๆหรือเปล่าและคุณคิดอย่างไรกับเอ เรื่องนี้มาคุยกันในคอมเมนต์สิคุณเห็นด้วยกับการวิจารณ์นี้ไหมหรือว่ามีมุมมองอื่นที่อยากแบ่งปันอย่าลืมว่าการสนทนาแบบนี้ช่วยให้เราเข้าใจปัญหาได้ลึกขึ้น สันสตอแมน